เห่าดง บทประพันธ์ของพนมเทียน นำเสนอโดยสองยาม บทที่10เมฆฝนตั้งเค้าหนักอึ้งพายุพัดแรงจัดอากาศขมุกขมัวมืดมนเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ได้รับมอบหมายให้คอยพิทักษ์อยู่หน้าห้างจำหน่ายทองรูปพรรณ จิ้นหลีขยับกายคว้าเสื้อฝนและอาวุธคู่มือหลบมาทางหนึ่ง ห้างจำหน่ายทอง กันด้วยตาข่ายเหล็กมาตั้งแต่เย็นแล้วเพราะหมดเวลาจำหน่ายแต่ลูกจ้าง 4-5 คนยังสารวนอยู่ในร้านเพราะไม่เสร็จธุระประตูไม้ด้านในร้านยังไม่ได้ปิดผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เบียดกายเข้าชิดซอกตึกตอนหนึ่งละอองฝนเริ่มจะโปรยปลายลงมาบ้างแล้วอากาศเยือกเย็นชื้นแฉะเขาควักบุหรี่ออกมาคาบและพยายามจุดไม้ขีดแต่ลมแรงพัดดับหมด ทันใดนั้นก็มีเสียงห้าวๆพร้อมทั้งแสงสว่างวูบหนึ่งส่องเข้ามา ต่อกับไฟของผมดีกว่าโมเจ้าของเสียงเป็นบุรุษร่างใหญ่ทะมึนมือซ้ายถือไม้ขีดไฟเบนซินส่งต่อให้กับบุหรี่ของเขา แต่มือขวาถือวัตถุหนึ่งมันมาเมื่อมกดแนบท้อง เอาละไปนั่งคุยกับผมในรถโน่นดีกว่าไอ้ร้านทองนี่อย่าไปเฝ้ามันเลยพวกผมจัดการแทนให้เอง วายร้ายแห่งนครปลดอาวุธประจำตัวของเจ้าหน้าที่แล้วก็กระตุ้นด้วยปากกระบอกปืนบังคับให้เดินตรงไปยังรถเก๋งดำซึ่งจอดรออยู่แล้วพร้อมทั้งสำทับหมู่มีลูกเมียแล้วไม่ใช่เหรอเฉยๆว่าดีกว่านะนั่งอยู่ในนี้แหละ ในขณะเดียวกันกับที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผู้เคราะห์ร้ายตกอยู่ในอำนาจของมนุษย์นอกกฎหมาย หน้าห้างจินหลีก็ยืนเรียงรายอยู่พร้อมแล้วด้วยบุรุษฉกรรจ์8คนปากกระบอกของอาวุธร้ายสอดสาดตารางเหล็กเข้าไปจับอยู่ที่คนในห้างเป็นตับสะพรึบพร้อมทุกคนแต่งกายรัดกุมอำพรางใบหน้าไว้ด้วยผ้าแพรดำลายรูปมังกรทองเสียงประกาศสิทธิ์จากแขกในยามวิกาลดังมาอย่างกรรโชกว่าไขกุญแจเปิดประตูออกเดี๋ยวนี้ ทุกคนในร้านตกตะลึงพรึงเพริดใบหน้าขาวซีดต่อเมื่อได้ยินเสียงเกรี้ยวกราดขู่มาอีกคนหนึ่งจึงตาลีตาลานคว้ากุญแจไขตารางเหล็กออกพริบตาตารางเหล็กก็ถูกเปิดเป็นช่องปล่อยให้เหล่าร้ายผ่านเข้าไปโดยราบคาบและถูกปิดลงดังเดิม ลูกกุญแจอยู่ในมือของหัวหน้าคณะร่างใหญ่ เข้าไปรวมกันอยู่มุมโน้นแล้วก็อย่าเคลื่อนไหวเป็นอันขาด พวกลูกจ้างในห้างทุกคนกลัวลนลานปฏิบัติตามโดยดีเข้าไปยืนรวมกันตัวสั่นอยู่ทางหนึ่ง และโดยอนัตสัญญาณคนหนึ่งเข้าควบคุมคนในห้างไว้คนหนึ่งตรงเข้าทุบตู้กระจกกวาดทองรูปพรรณลงถุงย่ามอย่างว่องไวอีกสองคนแอบชิดประตูด้านในเบนปากกระบอกปืนออกนอกถนนใหญ่เตรียมพร้อมที่จะพิฆาตทุกชีวิตที่จะถลำล้ำเข้ามาส่วนที่เหลือปรีไปที่บันไดและย่างขึ้นไปอย่างระมัดระวัง อีกครู่เดียวตัวตึกชั้นสองก็ตกอยู่ในสภาพเดียวกันกับชั้นล่างสมุหบัญชีและเจ้าของบ้านพบกับปากกระบอกปืนกลมือยืนตัวแข็งอยู่กับที่เลือดในกายแทบจะหยด ทุกคนเดินชูมือสลอนบอกสัญลักษณ์ยอมจำนนโดยสิ้นเชิงเหล่าร้ายกระจายออกทั่วห้องคนหนึ่งบังคับสมุบัญชีหนุ่มไขเซฟใหญ่ซึ่งตั้งอยู่มุมห้องด้านหนึ่งขณะที่คุมอยู่ใกล้ๆแต่แล้วในขณะนั้นเองก่อนที่เซฟใหญ่จะถูกเปิดออกเสียงหนึ่งก็ทักทายห้าวๆขึ้นบนชั้นพักบันไดของตัวตึกชั้นสาม ฮัลโหลเล็บเหล็กอย่าเพิ่งขยับตัวนะ ทุกคนสะดุ้งจนสุดตัวเสียงแจ่มใสชัดเจนซึ่งประกาศสิทธิ์มาจากเบื้องหลังขณะนี้ดูเหมือนต่างจะได้สดับจนจดจำได้แม่นยำดีแล้วไม่มีใครอื่นนอกจากเห่าดงจอมเพชฌฆาตตัวฉกาจผู้ปรากฏกายขึ้นสอดแทรกแผนการแทบทุกครั้งของวายร้ายแห่งนครด้วยจุดประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปณบัดนี้โจรกำลังซ้อนโจรอยู่แต่โจรที่ประกาศก้องสำทับขวัญอยู่ในขณะนี้เป็นโจรที่ทรงอิทธิพลอยู่เหนือกว่าและกำลังได้เปรียบเพราะทุกๆร่างอยู่ในทางปืนอย่างสุดที่จะหลีกเลี่ยงวายร้ายแห่งนครและเจ้าทรัพย์ยืนตรึงแน่นอยู่กับที่ กันคือสหายของแกเห่าดงเสียงนั้นบอกมาจากเบื้องบนโดยไม่มีใครเห็นตัวเพราะต่างยืนหันหลังคุมเชิงมั่นแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งขึ้นอีกวางปืนของแกลงซะก่อนไอ้เกลอแล้วก็ยกมือขึ้นเฮ้ยกันบอกให้ยกมือนานอย่างนั้นสูงสูงหน่อย เหมือนประกาศสิทธิ์ของพญายมเล็บเหล็กทุกคนหย่อนอาวุธร้ายในมือลงกับพื้นอย่างจำใจและชูมือขึ้นเหนือศีรษะพริบตานั้นร่างดำเป็นมันเลื่อมของจอมเพชฌฆาตก็ปรากฏขึ้นกับสายตาอย่างลึกลับเคลื่อนไหวแผ่วเบาเหมือนเงาปีศาจผ่านไปในกลุ่มเหล่าร้ายปากกระบอกปืนรีวอลเวอร์ทั้งสองเบนขึ้นจับอยู่ที่กลุ่มเล็บเหล็กนิ่ง ไม่มีใครรับรองได้ว่ามันจะสงบอยู่เช่นนั้นหรือจะแผดเสียงบอกอาการสังหารขึ้นเมื่อใด สายตาคมวาวทางช่องถุงคลุมที่เจาะไว้กราดไปโดยรอบและมาหยุดนิ่งอยู่ที่วายร้ายคนหนึ่งซึ่งยืนจังงังอยู่ข้างเซฟสวมหมวกสักหลาดหลุบหน้าและมีแพรสัญลักษณ์บอกคณะปิดอยู่ครึ่งหน้าย่างเข้าไปใกล้มีเสียงหัวเราะกล้าวออกมาจากถุงคลุม เฮ้ยวองกันไม่นึกเลยว่าจะเจอแกคืนนี้นึกสนุกยังไงวะถึงลงมือเองฮ่าฮ่าระวังเอาหัวไว้ให้ดีไอ้เพื่อนยากขืนเล่นสกปรกก็กันอีกละก็ เล็บเหล็กกัดฟันกรอดยืนนิ่งเต็มไปด้วยความระมัดระวังมีเสียงโต้ตอบสะกดกลั้นเบาๆไอ้ผีนรกนี่เรื่องของการปล้นเว้ยไม่ใช่เรื่องแกที่จะมาคิดบัญชีอะไรในขณะนี้พบกันวันหลังสำหรับวันนี้หลบไปให้พ้นก่อนไอ้งูร้ายอาฮ่าได้สิเกลอกันจะไปก็ได้เปิดเซฟก่อน เสียงต่ำๆบัญชามาเล็บเหล็กงันมองจับมาที่จอมเพชฌฆาตอย่างมาดร้าย แกต้องการอะไร วายร้ายแห่งนครคำรามอ้าวก็พวกแกต้องการอะไรเล่าเสียงขบขันย้อนถามโฉนดที่ดินสัญญากู้ยืมเงินเพื่อจะเผาซะ ทำว่าข้านี่นะเป็นพระเจ้าช่วยเหลือคนนี้คนนั้นน่ะเหรอเฮ้ยเห่าดงในนั้นมีแต่เงินเว้ยเงินและก็เครื่องเพชรไม่มีสิ่งของที่แกต้องการหรอกหลบไปซะเถิดไปเจ้าพ่อ เสียงเยาะหยันดังมาจากเล็บเหล็กจอมเพชฌฆาตหัวเราะโธ่ไอ้บัดซบเงินที่พวกเจ้าต้องการนั่นแหละเว้ยข้าต้องการไขเซฟออกเดี๋ยวนี้เวลาของข้าไม่มีมากสำหรับใครเพื่อความยุติธรรมเงินทั้งหมดแบ่งครึ่ง พวกเจ้าเอาไปส่วนหนึ่งของข้าอีกส่วนหนึ่งเฮ้ยข้าไม่โกงหรอกนะเงินที่ข้าจะขอแบ่งครึ่งจากเจ้าน่ะคือเงินข้ากระซิบบอกยังไงเล่าบอกว่าไงรู้ไหม แล้วจอมโจรก็หยุดหัวเราะอย่างสนุกสนาน บอกว่าพ่อมึงน่ะล้อมไว้หมดแล้วใครแน่จริงก็หอบเงินและก็เพชรพลอยสมบัติโจรเหล่านี้แหกออกไปก็แล้วกันตัวใครตัวมันเร็ว วายร้ายแห่งนครตะลึงพรึงเพริดในคำบอกเล่าอย่างขบขันง่ายดายโดยไม่ได้สะทกสะท้านของจอมโจรเดี๋ยวนี้ทุกคนคิดอยู่อย่างเดียวคือหนีเอาตัวรอดก่อนแต่ประกาศสิทธิ์ของเห่าดงบังคับมาอย่างเกรี้ยวกราดดุดัน เล็บเหล็กคนหนึ่งจำต้องจัดการกับตู้เซฟที่ไขกุญแจไว้เรียบร้อยแล้ว ยังไม่ทันที่เซฟจะเปิดออกในพริบตานั้นบริวารของโจรเล็บเหล็กที่ยืนเหลื่อมไปทางด้านหลังของเห่าดงก็ใช้ความว่องไวปานประหลอดโถมเข้าปะทะร่างดำสนิทที่ยืนคุมเชิงอยู่นั้นโดยเร็วเพื่อหาโอกาสควบคุมสถานการณ์แทน เสียงปืนและสรรพสำเนียงบอกวิกฤตการณ์ต่างๆดังสับสนทั่วไปรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจวิ่งมาจอดอีกหลายคันขยายกำลังโอบล้อมไปทุกด้านคนในห้องพยายามที่จะวิ่งมาเปิดประตูรับเจ้าหน้าที่แต่ถูกปืนล้มกลิ้งหน้าอเนจอนาถอยู่กับพื้นตำรวจใช้กำลังบางส่วนทำลายประตูเหล็กทว่าก็ต้องแตกกระจัดกระจายออกไปหาที่กำบังเมื่อกระสุนปืนอันดุเดือดเบื้องบนกราดลงมาถี่ยิบ เดี๋ยวนี้เห่าดงไม่ได้อยู่ในห้องเก็บเงินนั่นอีกแล้วจอมโจรฝ่ากระสุนปืนออกมาเบื้องนอกแล้วเพ่นออกไปทางหน้าต่างหลังเกาะพาลัยไว้ไกวตัวอย่างแคล่วคล่องไปทางหัวมุมตึกและกระโจนจับลูกกรงหน้าต่างเบื้องบนไว้โหนตัวขึ้นไปโดยเร็วพอร่างยืนเด่นอยู่บนขอบหน้าต่างไฟฉายดวงหนึ่งก็สาดมาจับได้อย่างถนัดถนีพร้อมๆกับเสียงคำรามของปืนกลมือเบื้องล่าง จอมโจรเบียดตัวเข้าชิดกับขอบหน้าต่างม้วนตัวปล่อยให้ตกลงไปนอนกลิ้งอยู่กับพาลัยตามเดิมกระสุนหลายนัดวิ่งเฉียดร่างของจอมโจรไปอย่างน่าพรั่นพรึงกระทบกับตัวตึกและขอบหน้าต่างกระเจิงพรุนไปไฟฉายอีกหลายดวงพยายามค้นหาร่างดำมืดซึ่งนอนราบอยู่กับพาลัยและปืนหลายกระบอกก็ระดมยิงอย่างดุดันที่สุดรอบกายของเขาปลิวว่อนไปด้วยกระสุนปืนหมดโอกาสที่จะเคลื่อนไหวไปไหนได้ด้านนี้ไม่มีทางที่จะรอดออกไปได้เลยตำรวจ 3-4 คนฉายไฟกราดอยู่ไปมาพร้อมทั้งอาวุธร้ายเห็นเป็นเงาทะมึนสายตามไฟฉายไปอย่างน่าสยดสยอง จอมโจรเสือกกายเข้าชิดริมในติดกับผนังตึกแล้วตัดสินใจกระโจนเกาะหน้าต่างอีกครั้งเวียงกายข้ามเข้าไปนอนหมอบอยู่ในห้องนึงอย่างหวุดหวิดพร้อมกับที่กระสุนถี่ยิบระเบิดติดตามไล่หลังมากระทบกับผนังด้านในดังกราว พอร่างสัมผัสพื้นก็เห็นเงาดำร่างหนึ่งกำลังยืนหันหลังให้อยู่น้ำหนักตัวที่ทิ้งลงกับพื้นทำให้ร่างนั้นหันกลับมาโดยเร็วพร้อมกับอาวุธในมือซึ่งถือในลักษณะเตรียมพร้อมหมายพิฆาตแต่นิ้วของจอมเพชฌฆาตว่องไวกว่าดังนั้นก่อนที่ฝ่ายหันมาจะเหนี่ยวไกรีวอลเวอร์ในมือของเห่าดงก็ดังขึ้นปืนกลในมืออีกฝ่ายหลุดลงกับพื้นพร้อมกับเสียงละล่ำละลักบอกว่า กันเองเห่าดงมือทั้งสองชูเหนือศีรษะจอมโจรคำรามดุดันโธ่ไอ้กาลีเจอกันอีกแล้ว ตำรวจล้อมเราไว้หมดก็กูบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอหน่อยยังอวดลวดลายก็กูได้ กันไม่ได้ตั้งใจจริงๆเพื่อน ไอ้สมุบัญชีห้างมันล้วงปืนพกออกมาจากลิ้นชักตอนนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นใครมาร่วมกันแหกวงล้อมดีกว่า เสียงหัวเราะห้วนๆดังมาจากร่างที่หมอบอยู่นั้นถุงย่ามหนักอึ้งถุงหนึ่งถูกโยนมาที่หัวหน้าปล้นคณะเล็บเหล็ก เอาไอสัตว์นรกกูห่อมาคอยไว้ให้มึงหมดเลย300,000 กว่าบาทเอาสิเอาไปให้หมด เล็บเหล็กตาลุกก้มลงคว้าถุงเงินทันทีเห่าดงหัวเราะหึ่ไปแหกออกไปเอง โดยไม่รอช้าวายร้ายแห่งนครพุ่งตัวปราดไปที่หน้าต่างขยับจะเพ่นออกไปแต่แล้วเสียงปืนกลมือก็แผดสนั่นสกัดมาเล็บเหล็กเสพังงะออกมาด้วยในตาเหลือกลานจอมโจรกระชากตัวไว้หัวเราะก้อง ออกไปซีไอ้นรกกูบอกให้มึงออกไปไงเล่ามึงเคยแหกตำรวจไปได้ทุกครั้งไม่ใช่เหรอมึงปลอมเป็นกูเจาะเซฟชาวบ้านมึงฆ่าเขาอย่างทารุณที่สุด โดยไม่ตรงกันเลยกับนโยบายของกูแล้วป้ายความระยำมาให้กูคนเดียวมึงเก่งนี่เอาตัวรอดได้ทุกครั้งออกไปสิ กระชากร่างสูงใหญ่มาที่หน้าต่างเสียงปืนกลดังขึ้นอีกขอบหน้าต่างแตกกระจุยกระจายเฉียดร่างมนุษย์นอกกฎหมายทั้งคู่ไปอย่างหวุดหวิดเล็บเหล็กร้องลั่นพยายามดิ้นรนต่อสู้แต่หาวดงจับแขนบิดยันไว้ทางเบื้องหลังจนหน้าหงาย ตำรวจทำลายประตูเหล็กเข้ามาได้แล้วและกำลังยิงกระหน่ำขึ้นมาอย่างไม่ปราณีปราศัยเพราะชั้นบนสูงสุดมีแต่เหล่าร้ายซึ่งหนีขึ้นไปจนมุมแน่นอนที่สุดระหว่างนี้หากร่างหนึ่งร่างใดโผล่พ้นหน้าต่างออกไปร่างนั้นจะต้องถูกกระสุนปืน เมื่อกี้นี้ก็เหมือนกันมึงเหลี่ยมกับกูนะไอ้ว่องกูจำได้เพราะเห็นกับตา ลูกน้องมึงคนหนึ่งกระแทกกูเซไปอีกสองคนหยิบปืนส่วนมึงแอบเซฟและก็เป็นคนแรกที่เล่นงานกูด้วยปืนพกก่อนอีกสองคนเล่นงานกูด้วยปืนกลมือกูส่งมันลงนรกไปแล้ว ยังแต่มึงเท่านั้นแหละเพราะไหวเหมือนจิ้งเหลนแต่มึงไม่ไหวไปกว่ากูหรอกดิ้นเหรอดิ้นสู้เอ้าแดกปืนตำรวจดูซะบ้าง กระชากหน้านั้นชิดหน้าต่างเข้าไปอีกเสียงปืนเบื้องล่างรัววายร้ายแห่งนครร้องเสียงหลงขณะนั้นลักษณะของขุนโจรผู้เลื่องลือไปทั่วพระนครไม่ผิดอะไรกับลูกแมวขลาดตัวหนึ่งที่ดิ้นรนขอความกรุณาอยู่ในอุ้งเล็บของราชสีห์กระสุนนัดหนึ่งถากหน้าผากไปเป็นรอยไหม้เกรียมปล่อยกันปล่อยสิกันยอมแกทุกอย่างเห่าดงกันไม่สู้แกอีกแล้วถุยไอ้ลูกหมาจะตายห่าขึ้นมาแล้วก็โอดโอยครวญครางออกมาได้ไอ้ว่องกูจะบอกอะไรมึงสักอย่างคืนนี้ถ้ามึงรอดมือตำรวจไปได้แล้วก็พรุ่งนี้กูจะเซ็นเช็คจ่ายให้มึงสดๆอีก100,000ส่งให้ถึงสมาคมเลยแต่ถ้ามึงไม่รอดไปก็เป็นเวรกรรมของมึงเองไปไอ้วายร้ายขี้ข้า ขาดคำจอมโจรก็เหวี่ยงร่างอันสูงใหญ่กระเด็นไปฟุบอยู่ทางหนึ่งวายร้ายแห่งนครไม่อาจหาญพอที่จะแสดงเดชเผชิญหน้ากับจอมโจรแม้ว่าภายในของมันจะเดือดพรุ่งพล่านเต็มไปด้วยความอาฆาตสักเพียงใดก็ตามคลานเข้าไปที่ถุงเงินอีกครั้งแต่ก่อนที่จะถึงเสียงของเห่าดงก็ตะโกนบอกมาเฮ้ยว่องระวัง เสียงปืนกลมือคำรามขึ้นชุดหนึ่งเสียดศีรษะเล็บเหล็กไปนิดเดียววายร้ายแห่งนครนอนราบลงกับพื้นพริบตานั้นเองปืนในมือของโจรก็ดังขึ้นติดๆกันตำรวจสองคนผู้ถลันเข้ามาพร้อมด้วยอาวุธร้ายสะดุ้งสุดตัวพังงะหงายดาวดิ้นเห่าดงเพ่นหลบกระถางปาล์มใหญ่ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับประตูทางออกดาดฟ้าโยนปืนมาที่เล็บเหล็กกระบอกหนึ่ง ช่วยตัวเองให้ดีที่สุดพ่อมึงบุกขึ้นมาจนถึงที่นี่แล้วเห็นไหม เล็บเหล็กคว้าปืนและตำรวจอีกคนหนึ่งที่ถลันเข้ามาโดยปราศจากความระมัดระวังจึงตกเป็นเหยื่อกระสุนปืนของวายร้ายแห่งนครล้มกลิ้ง ว่องเพนออกไปอีกทางหนึ่งแยกกับเห่าดงยิงสกัดเจ้าหน้าที่ไว้อย่างดุเดือดณ บัดนี้สมุนเอกของจอมบงการเล็บเหล็กพบตนเองยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่อย่างจนมุมที่สุดส่วนเห่าดงนั้นอันตรธานไปแล้วอย่างลึกลับ กระสุนรีวอลเวอร์ที่จอมโจรส่งมาให้เป็นอาวุธประจำตัวคราวคับขันระเบิดหมดไปทีละนัดและเจ้าหน้าที่ซึ่งผุดขึ้นมาทีละคนก็ล้มคว่ำไปเป็นลำดับจนกระทั่งมันเหลือติดลูกโม่อยู่อีกเพียงนัดเดียววายร้ายแห่งนครจึงผละออกจากที่มั่นเดิมวิ่งฝ่ากระสุนของตำรวจเลาะลัดออกไปทางดาดฟ้าพอเพ่นข้ามลูกกรงดาดฟ้าขยับจะไต่ไปตามพาลัยตึกก็มองเห็นร่างปราดเปรียวดำมืดของจอมเพชฌฆาตไขว้ตัวจากหน้าต่างตอนหนึ่งลอยละลิ้วไปเกาะติดอยู่ที่พาลัยด้านเดียวกันแต่หันเบื้องหลังให้ เล็บเหล็กชะงักในตาเป็นประกายมุ่งร้ายหมายพิฆาตจ้องจับอยู่ร่างนั้นแน่วแน่ขณะที่หลบขึ้นไปอีก กระสุนนัดสุดท้ายแห่งปืนของจอมโจรเองเหลืออยู่ในมือของวายร้ายของนครเพียงอึดใจเดียวแห่งความพลั้งเผลอและชะล่าใจของเห่าดงมืออันสารริกมือหนึ่งกำปืนไว้อย่างปราศจากความมั่นคงสายปากกระบอกไปทางเบื้องหลังของเขาและแล้วก็ระเบิดเปรี้ยงในระยะที่ไม่ได้ห่างไกลนักจอมโจรเห่าดงสะดุ้งเฮือกอาฮาครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่อาชญากรสุภาพบุรุษเสียเชิงให้แก่ปรปักษ์ด้วยความประมาทมันหมายถึงวาระสุดท้ายของเขาด้วยแล้วเห่าดงก็สวนเซเกือบจะพลัดหลุดจากพาลัยลงไปเบื้องล่างอันสูงลิบแต่ล้มหวบลงเสียก่อนบิดกายระเล่า ในระยะเวลาใกล้ๆกันร่างดำทะมึนมืดใหญ่อีกร่างหนึ่งก็ปลิวลงมาที่พาลัยคลานกระเสือกเข้าไปที่ร่างของเห่าดงหลีกหลบไฟฉายเบื้องล่างอย่างหวุดหวิดอีกสองช่วงตัวจะถึงร่างอาบเลือดที่นอนฟุบอยู่กับที่สายตาคมกริบที่ว่องไวและชัดเจนต่อพยันตรายรอบด้านก็เหลือบขึ้นไปบนหน้าต่างอีกครั้ง ในครั้งนี้ปากกระบอกปืนกลมือค่อยๆโผล่ออกมาอย่างหวาดระแวงมันไม่ใช่ปืนของเจ้าหน้าที่ของเจ้าทรัพย์หรือปืนใครอื่นทั้งสิ้นนอกจากจะเป็นปืนของหัวหน้าคณะปล้นแห่งสมาคมเล็บเหล็กเจ้าของกระสุนปืนนัดแรกที่ลอบยิงทางเบื้องหลังขณะที่จอมโจรเผลอและไม่มีความแน่ใจว่าราชสีห์คะนองจะหมอบนิ่งอยู่เช่นนั้นหรือจะผุดขึ้นมาตะปบคอหมายจะพิฆาตให้ยับไปทั้งร่างเพื่อความแน่นอนใจ แต่ยังช้ากว่าร่างลึกลับที่ผุดขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนนี้มากเพราะก่อนที่อาวุธร้ายนั้นจะพ่นกระสุนซ้ำเติมมาที่ร่างของจอมโจร ปืนในมือของร่างทะมึนนั้นก็ระเบิดกึกก้องที่ยิบเป็นการยิงอย่างขุ่นแค้นพยาบาทและตอบแทนด้วยหัวใจอันพลุ่งพล่าน ขอบไม้ของหน้าต่างฉีกกระจายออกปลิวว่อนปืนกลมือกระบอกนั้นผลุบหายเข้าไปทิ้งรอยเลือดติดคาหน้าต่างไว้โชกโชนบุรุษลึกลับสะบัดอยู่ในลำคอขณะที่ถึงร่างของจอมโจรเฮ้ยไอ้น้องแก้วเป็นยังไงบ้าง จอมเพชฌฆาตชะตาขาดหอบสะท้อนจ้องมองดูผู้ปรากฏกายช่วยเหลือแน่วแน่ขณะที่กัดฟันกรอดพูดขาดห้วน กันพลาดแล้วเพื่อนรักไอ้ว่องหักหลัง เสียงคำรามดุดันมาจากบุรุษลึกลับกวาดสายตาฝ่าความมืดไปรอบด้านเสียงปืนของเจ้าหน้าที่กับวายร้ายยังคงโต้ตอบกันสนั่นไฟฉายสว่างวูบวาบกราดไปมา แกชะล่าใจเกินไปปืนของแกฆ่าแกเองเดี๋ยวพอจะตามเฉือนกระเดือกมันให้วิ่นแกมีกำลังบ้างไหม กันหมดแรงแล้วเพื่อนเอ๋ยเอาตัวรอดไปก่อนอย่าห่วงเลยตำรวจล้อมไว้หมดทุกด้านแล้ว เสียงปืนกลมือครวญครางขึ้นอีกเป็นระยะระยะกระสุนปืนหวีดแหวกอากาศผ่านพ้นศีรษะอยู่ไปมาบุรุษลึกลับโอบจอมโจรไว้แน่นขณะที่แนบกายลงกับพื้นราบลงไปอีก กันจะเอาแกออกไปเองอดทนหน่อยไอ้น้องชาย แต่อีกฝ่ายหนึ่งยิ้มฝืนบีบมือแน่นแข็งใจโต้ตอบอย่าไม่มีประโยชน์กันไม่รอดแน่ให้กันตายอยู่ที่นี่อย่าให้ตำรวจยิงกันเป็นเป้าซ้อมมือเลยแกหนีหนีไปให้เร็วที่สุดตำรวจตามขึ้นมาถึงชั้น3แล้วแกทำไมประมาทอย่างนี้เสียงครางอย่างคับแค้นกลัดกลุ้ม ทุกคนต้องพลาดไม่มีเสือตัวไหนที่จะรักษาลายของมันให้คงอยู่ตลอดไปได้โดยไม่มีใครมาลบกันหมดกรรมแล้วล่ะหมดทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตโจรของกันถึงที่สิ้นสุดมันพอแล้วพอสำหรับการที่ได้เผชิญโลก5 ปีเต็มๆด้วยอำนาจที่มันบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามอำเภอใจสมที่ได้ตั้งปฏิญาณยึดมั่นไว้กันเป็นสุขแล้วแล้วก็รู้ตัวมานานว่าชีวิตเหนือกฎหมายของกันคงจะอยู่ไปได้ไม่นานนักเพื่อนรักบอกให้กันทราบเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันใครฆ่าพราวใครฆ่าเมียรองผู้บังคับการสันติบาลแกต้องรู้สิมันไม่ใช่ไอ้ว่องแสงเทียนหรือผู้ร้ายอื่นใดบอกกันสิ กันเองคู่รักเก่าที่ทรยศแกไม่ใช่เหรอเอาไว้ทำไมกันทิ้งแกไม่ได้ต้องเอาแกออกไปด้วย อย่าบัดซบ เสียงกัดฟันบอกมาจากจอมโจรขณะที่บิดกายให้กันตายคนเดียวเพราะกันไม่มีทางรอดแล้วฝากลูกด้วยเพื่อนรักเห็นแก่ลูกกันแกต้องหนีไปให้พ้นปิดให้มิดชิดที่สุดอย่าให้ลูกรู้เลยว่าพ่อเป็นไอ้มหาโจรและก็ตายในสภาพเช่นนี้ความคิดเดิมของกันเปลี่ยนหมดสิ้นแล้วละรับปากกับกันสิว่าแกจะเลี้ยงลูกและก็เมียของกันต่อไปด้วยมรดกของกันที่ทิ้งไว้ให้ลูกของกันจะต้องเป็นกุลสตรีไม่ใช่เป็นโจรอย่างเช่นที่แกก็กันอบรมมา กันให้สัญญา ไปทิ้งกันไว้ที่นี่แหละไปสิ กระสุนหลงนัดหนึ่งปลิวขึ้นมาถากไหล่ของบุรุษลึกลับเป็นบาดแผลขึ้นในทันทีพลิกกายหลบมาอีกทางหนึ่งพยายามจะเขย่าเรียกจอมโจรแต่แน่นิ่งเงียบเสียงไป กระสุนปืนของเจ้าหน้าที่ปลิวหนาแน่นทุกขณะจึงตัดสินใจผละออกจากร่างของจอมโจรเพนเกาะขอบหน้าต่างไขว้ตัวหายเข้าไปโดยเร็วพร้อมกับกระสุนแบล็กมันวิ่งเป็นสายติดตามเข้าไปอย่างน่าพรั่นพรึง